เว้าพื้นงานงานบ้านนี่ก็เป็นงานงานหนึ่งที่ข้อยบ่มักเฮ็ดเลย เพราะว่ามันเป็นงานที่ละเอียดแหม อันเราก็เป็นผู้หญิงสมัยใหม่เนาะ ในยุคนี้เราก็บ่อยากจะเฮ็ดงานบ้านงานเรือน ให้เราไปเฮ็ดงานข้างนอกยังสิดีกว่าที่จะให้เรามาเฮ็ดงานบ้านแหม เว้าพื้นสามีข้อยเลาก็ฉลาดฉลาดตั่ว เลารู้ว่าเมียน่ะเป็นคนขี้คร้านเป็นคนบ่ค่อย บ่ค่อยรำไรนำเก็บนำของ เลาแล้วก็เฮ็ดห้องห้องหนึ่งเลยเอาไว้ให้อันข้อยนี่โยนของลงไปเลย คันมื้อใดที่เจ้าเฮ็ดสกปรกหรือว่าเจ้าสิเก็บของนี่เจ้าก็เจ้าก็โยนเข้าไปในห้องห้องนั้นล่ะเพิ่นว่า มันก็เลยแปนแหน่จักหน่อยบ่ได้แปนญ้อนมันสะอาดเดะแปนญ้อนว่ามันโยนของไปไว้ในห้องน่ะแหม บัดแล้วอั่นแม่ย่าข้อยก็มามามาวัดโตว่าสิสิตัดซิ่นให้เพิ่นว่า ซิ่นก็เป็นซิ่นที่ข้อยเอามาแต่เรือนที่เป็นบ้านร้างของข้อยนั่นล่ะ แล้วก็ได้ก็ได้มาเพิ่นก็ลองมาตัดมาวัด แล้วก็เฮ็ดเป็นซิ่นให้ข้อยดีดีตั่วแม่ย่าข้อยก็พู้นน่ะ ตัดให้ลูกสะใภ้ แล้วตัดแล้วแล้วก็ลองเอามาซุบใส่บัดนี้ฮะ ซุบใส่ก็จักใส่จั่งใดปี้นหน้าปี้นหลังอยู่แหม ใส่ซิ่นบ่เป็น โอ้ย เลาก็สิเห็นคล่องแข้งคล่องตาเลานี่ล่ะ เลาก็มามากูสิใส่ให้มึง จั่งแม่นมันยากมันซาเพิ่นว่า แล้วก็ใส่ตะขอให้นี่ล่ะ โอ้ย ใส่ยากอีหลีเด้อพู้นน่ะ กุมใส่อยู่บ่เซาอยู่เด้อ นี่เราก็ได้ซิ่นไปงานวันแม่แล้วเด้อบัดนี้เด้อ มางานวันแม่ลูกชายบัดนี้ คุณแม่สิใส่ซิ่นไหมไปงามงามบัดนี้ไปให้ลูกไหว้ บัดแล้วก็หิวข้าวตั่วบัดนี้ก็เหลือบไปเห็น ก็ไปเห็นหาเบิ่งอยู่ในตู้แล้วมีหยังเฮ็ดกินแล้วก็เห็นเห็ดเผาะนี่แหล้ว แล้วก็แกงเห็ดเผาะล่ะมื้อนี้หาสิว่าสิเฮ็ดสิแกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ๊อเจาะ ไปหาเก็บผักอีตู่อีแตนแล้วหมักพงหมักเผ็ดอยู่สวนเพื่อนบ้านคือเก่าค่ะ เก็บหมักเผ็ดเนี่ยไปไปไปเฮ็ดหมักเผ็ดต่อแล้วก็ผักติ้ว ผักติ้วส้มๆแกงใส่ผัก เห็ดเผาะกับเห็ดขมนี่ข้อยก็ซื้อมาตอนราคามันราคาถูก ซื้อไว้มาอัดใส่ฟรีซไว้เอาไว้กินยามมันบ่มี แล้วก็เผื่อกินบ่เบิดก็เอาไว้ขาย ก็ไว้ขายนำแล้วก็ว่าสิเอาไปขายอยู่พู้นล่ะอยู่ภาคใต้พู้นล่ะ ยามยามใดไปหา ยามใดไปสุราษฎร์ธานีก็สิเอาเห็ดเผาะกับเห็ดขมไปขายนำเพื่อได้ค่ารถค่าน้ำมัน แล้วก็ได้ไปเที่ยวนำ ก็ว่าเรื่องการทำงานบ้านกับเรื่องแนวอยู่แนวกินนี่ เป็นคนหนึ่งนี่ที่บ่เคยเฮ็ดบ่เคยบ่เคยที่จะไปเหลียวมองว่าทำจั่งใดนะคะ บัดแล้วเมื่อถึงเวลาก็ต้องหัดเฮ็ดคือเก่า เฮ็ดแนวกินอันใดบ่เป็นนี่ก็ไปหัดไปเรียนไปเรียนรู้เอา ก็คือการทำ YouTube กับทำ Facebook นี่ล่ะค่ะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ เรียนรู้อีหลี พอรู้ว่าทำแล้วก็เริ่มว่ามันสิสำเร็จแล้วก็ต้องเร่งต้องรีบนะคะ เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ต้องเฮ็ด เพราะว่าถ้าเฮ็ดหยังบ่มีเป้าหมายแล้วมันจะยากนะคะ บัดแล้วก็แกงแล้วแล้วก็ยกไปให้แม่ย่ากินบัดนี้เห็นเพิ่นกำลังกินข้าวก็เลยไปกินนำเพิ่น มาเด้อพี่น้องบัดนี้มาหม้องเก่าค่ะ มารีวิวชีวิตเพื่อนบ้าน มาเด้อกินข้าวพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ